ศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์เอนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานเปิดงาน ธัชชากับการพัฒนาสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์ของประเทศไทย การสร้างมูลค่า โดยบูรณาการทุกศาสตร์ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนไทย พร้อมกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่อง หนึ่ง ปีธัชชา กับการขับเคลื่อนสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ครั้งสำคัญของประเทศ วันนี้ผลการดำเนินงานของธัชชาครบรอบ หนึ่ง ปี ธัชชากับภาคีเครือข่าย ได้ทำโครงการที่สำเร็จไปแล้ว และกำลังดำเนินการอยู่กว่า เจ็ดสิบ โครงการ โดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ภายในงานได้มีการจัดเสวนา ห้า สถาบันในหัวข้อ การบูรณาการข้ามศาสตร์ ต่อยอดองค์ความรู้ สู่การสร้างคุณค่าและสร้างรายได้ และงานเสวนาวิชาการนานาชาติ ในหัวข้อ จากต้นทุนทางวัฒนธรรม เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ